สมาชิกทุกคนครับที่ติดตามทางช่อง YouTube วิเคราะห์มวยไทยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยมันวันศุกร์นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวทีมวยกีฬาชั่วคราวลานกีฬาอบจจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู เริ่มทำการถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เรามาดูกันตามที่หน้าหู หน้าเว็บนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม คู่ที่หนึ่งครับอาจจะเป็นมนไฟววัฒนะนะครับพบกับนาวีอิเล็กทริกนะครับ คู่นี้ครับเลทเปิดมาให้มนไฟนะครับเป็นต่อในเลทราคา ห้าสี่ นะครับ ผมชอบลองไปที่นาวีอิเล็กทริกนะครับ จะพลิกชนะ มนไฟวัววัฒนะไปได้ครับ ผมชอบไปที่นาวีอิเล็กทริกนะครับ คู่ที่สองเพชรพัทยาเพชรอาศิระนะครับพบกับสุรศักดิ์ มิวคอนสตีคูดายิมนะครับ เลทเปิดมาครับให้สุรศักดิ์นะเป็นต่อในเลทราคา ห้าสามนะครับ ผมชอบไปที่สุรศักดิ์นะครับ จะชนะคะแนนเพชรพัทยา เพชรอาศิระไปได้นะครับ ผมชอบที่น้ำเงินนะครับคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สามครับก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทรานะครับ พบกับเอกชัยหมูปิ้งมิวสิกนะครับ คู่นี้ครับเลทเปิดมานะครับให้ก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราแล้วเป็นต่อเลยนะครับ สามสองครับ ผมก็ชอบไปที่ก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราครับเป็นมวยของพี่เจี๊ยบรามอินทราครับเป็นมวยครับ หน้าเสือดีครับตัวเงินสู้ครับมีอัดฉีดแน่นอนนะครับกำลังใจเด็กดีกว่าครับผมดูว่าจะชนะเอกชัยหมูปิ้งมิวสิกไปได้นะครับ คู่เอกครับศักดิ์ศรีธง ศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ดนะครับกับธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับ เลทเปิดมานะครับเสมอไปทางด้านธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับ ผมชอบไปที่ศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ดนะครับช่วงนี้ครับ เอ็ม ซี เจ็ดครับมาก็ชนะครับ ผมชอบที่ศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ดนะครับจะชนะธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับมาทวนมวยวันนี้ครับ ก็ให้มวยเด็ดครับประจำวันพฤหัสที่สิบแปดนะครับเข้าให้ไปสี่คู่ครับเข้าไปสามคู่ครับผลงานการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับยังเข้าเป้าอยู่นะครับ มาทวนวันนี้ครับคู่ที่หนึ่งครับผมให้ไปที่นาวีเล็กทริกนะครับ คู่ที่สองผมให้ไปที่สุรศักดิ์ คู่ที่สามผมชอบไปที่กองกุลาเจี๊ยบรามอินทราครับ คู่ที่สี่คู่เอกผมชอบที่ศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ดนะครับ มวยชอบมากที่สุดนะครับชอบติดดาวครับผมชอบไปที่กองกุลาเจี๊ยบรามอินทรานะครับให้เด็ดติดดาวสามดาวนะครับ คู่ที่สองชอบไปที่ศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ดนะครับให้เด็ดติดดาวห้าดาวนะครับ สำหรับการมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับไม่ได้มาดูถูกดูแคลนนักมวยในค่ายใดนะครับเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวนะครับ เล่นมวยนะครับเข้ามวยตัวถูกแต่งตัวออกตัวบางทุนนะครับเน้นกินสองข้างนะครับช่วงนี้นะครับ เล่นมวยอย่างมีสตินะครับช่วงนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี